ครับสำหรับการเรียนรู้บอท TeamSpeak สาม เนี่ยก็เห็นมีคนหลายคนถามมาว่า ทำยังไง script ขายไหมเท่าไหร่ อ่า script ทั้งหมดของบอทนะครับ ก็คือจะขายอยู่ที่ราวๆ สามพัน มีทั้งสอนทั้งการ setting การตั้งค่าอะไรต่างๆด้วย ผมจะตอบได้เท่าที่ผมรู้นะครับ ส่วนบอทเนี่ยผมจะอัปเดต script ให้เรื่อยๆ ถ้าเกิดมีใหม่ๆ ผมจะอัปเดตให้ตลอด อ่าไม่ต้องห่วง อันนี้คืออยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด ตัว แต่คือจริงๆเนี่ยอาจจะมีเยอะกว่านั้น คือมันมีเยอะกว่านั้น ผมเอาตัวแบบที่จำเป็นจำเป็นมา ตัวสิ้นเปลืองก็มี ก็ หลายอย่างส่วนใหญ่คือบางคนอาจจะได้ไม่เยอะ แต่คืออันนี้มันอาจจะแตกต่างแล้วแบบหลากหลายมากกว่า เผื่อเราเอาไปต่อยอด เอาไปขาย เอาไปทำค่ายแล้วแต่นะครับ คือซื้อ script ชุดนี้ชุดนี้ไป คืออัปเดตเนี่ย อัปเดตรายครั้ง อาจจะมีเสียค่าใช้จ่าย หรือว่าอาจจะฟรีแล้วแต่บางรอบนะครับ ไม่ได้ทุกรอบ ส่วนระบบปฏิบัติการที่สามารถใช้ได้ได้ทั้ง เอ่อ Linux แล้วก็ Windows สอง ระบบนะครับ แล้วก็ผมจะสอนถึง อันนี้คือสอนให้ฟรีสอนแถมในสำหรับคนที่ซื้อ script ก็สอนการขอใบอนุญาตของบอท TeamSpeak สาม ก็ถ้าเกิดเป็นสองส่วนตัวละเอ่อส่วนบุคคลนะครับ ก็คือจะเปิดได้อยู่เต็มที่ประมาณ สิบ บอทสิบ ตัว แต่ถ้าเกิดเปิดแบบเชิงพาณิชย์เราก็จะอยู่ได้ประมาณ ร้อยถึงสองร้อย ตัวครับ เราจะเอาไปเปิดแบบ เอาไปขายก็ได้เชิงในพาณิชย์แบบเหมือนให้ปล่อยเช่ารายเดือนอะไรประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยคือเป็นการลงทุนระยะยาว อ่าคืออันนี้คือเกี่ยวกับบอทอย่างเดียวจะไม่เกี่ยวกับพวกการสร้างเซิร์ฟ ที เอส การเปิดการจดโดเมน หรือว่าระบบการยิงอะไรต่างๆ คือไม่ได้สอนในตรงนั้นคือคนละตัวคนละแผ่นนะครับ ก็ยังไงก็ถ้าเกิดสนใจก็ ไอ บี มานะครับ ส่วนในของพวก script Bot Ts3 ถ้าเกิดสนใจอันนี้คือเป็นโปรโมชั่นภายในเดือนนี้เนาะ ก็ถ้าเกิดสนใจก็ทักเฟซผมมาได้เลย ก็เดี๋ยวผมจะอัปโหลดใน Google Drive ให้มีอะไรก็ติดต่อสอบถามได้ นะครับ สำหรับอ่ามันก็จะเหลืออยู่ประมาณ สาม วัน ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดอ่าก็จะถึงอยู่ที่ประมาณวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็คือเป็นวันสุดท้ายที่เป็นโปรโมชั่นของแผ่นๆนี้ ส่วนวิดีโอเนี่ยผมว่าจะมีให้ดู แต่อันนี้คือมันเป็นของ Windows นะครับ แต่คือ Windows Linux คล้ายๆกัน ก็เนี่ยจะมีบอทให้คลิปให้คือมีให้ดูมีสอนมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปของ script ของ Ts3 นะครับ